สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเข้าครัว วันนี้เราก็ยังมีมะเขือเทศเหลือจากที่เราทำซุปมะเขือเทศไปนะคะ เพราะเริ่มต้นจำได้ไหมคะเรามีมะเขือเทศอยู่1.5 กิโล ทำไปแล้วครึ่งกิโล วันนี้เราทำซอสมะเขือเทศ ของสำเร็จรูปที่เราซื้อเนี่ยประการแรกเราไม่รู้ว่าเขาใส่เกลือแค่ไหน เขาใส่น้ำตาลแค่ไหนเขาทำยังไงมาบ้างแล้วมันทำยังไงถึงจะขวดนั้นได้เป็นปีๆเอ๊ะใส่สารกันบูดหรือเปล่านะเอ๊ะใส่โซเดียมเยอะหรือเปล่านะแล้วเราก็ทำเองเราก็จะหายสงสัยว่าโอ้ทำง่ายจังเลยแถมเวลาเก็บฉันเก็บเองก็เป็นแล้วสามารถเก็บเป็นปีๆได้ จริงๆมะเขือเทศเป็นผลไม้แต่เรามาเอามากินเป็นผักเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สูงมากเลย จริงๆมันเป็นผลไม้ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์นะคะยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยมีคนที่นำมา กินเป็นเรื่องเป็นราวมันอยู่แถวเทือกเขาเปรูเวียนค่ะอเมริกาใต้และคนที่เอามาปลูกแล้วกินเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอ่ะคือชนเผ่าเอสเท็กค่ะ อยู่ที่เม็กซิโกค่ะ พอสเปนเข้าไปรบเม็กซิโกชนะ ก็ไปเอามะเขือเทศนั่นแหละค่ะเข้ามายุโรป เริ่มต้นเลยค่ะมะเขือเทศนี่เราล้างเรียบร้อยไปแล้วนะคะใช้มะเขือเทศทั้งเปลือกประโยชน์นั้นอยู่ที่ไหนคะผิวมะเขือเทศค่ะไม่ใช่อยู่ในเนื้อค่ะหั่นมะเขือเทศเอาเม็ดออกบีบค่ะ ไม่ทิ้งนะคะเม็ดนี่ไม่ใช่อย่างนี้แล้วทิ้งเลยไม่ใช่นะคะเก็บใส่อับพลาสติกไว้นะคะ หอมจังค่ะเม็ดมะเขือเทศ มันไม่ใช่เม็ดอย่างเดียวนะคะมันจะมีน้ำแล้วก็ยังมีเจลาตินนะคะ ที่เป็นเมือกๆที่เม็ดนั่นเห็นไหมคะ อร่อยมากค่ะตรงนี้ ทิ้งไปเสียดายแย่เลยเอามาทำของหวานอร่อยๆนะคะเก็บไว้นะคะเพื่อจะทำ อะไรต่อเราเป็นจะบอกในตอนต่อไปนะคะ จากนั้นนะคะหั่นค่ะหั่นหยาบๆค่อยๆตัดจุกออกนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะแข็งแล้วก็เวลาทำเนี่ยมันจะเคี้ยวลำบากมาก สูตรที่เราเก็บผิวมะเขือเทศไว้นะคะก็จะลื่นแล้วก็หั่นยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเรามีมีดหั่นมะเขือเทศแล้วก็จะง่ายเลยค่ะไม่งั้นมันจะพลาดโดนมือได้ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปผัดค่ะพอผัดแล้วก็เคี่ยวนานถึงครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีฉะนั้นมันก็จะเละไปอยู่กับในตัวเนื้อซอสนะคะคือเวลาทำไม่นานค่ะแต่ปล่อยให้เตามันเคี่ยวไปเนี่ย45นาที ช่อเครื่องเทศค่ะ ประกอบด้วยต้นกระเทียมผักชีฝรั่งเซลเลอรี่ขึ้นช่ายฝรั่งแล้วก็ใบ bay leaf ค่ะเราใช้ก้านของตัวกระเทียมเนี่ยนะคะเราคลี่ออกมาแล้วเราก็ใช้ห่อเข้าไปแล้วเราก็มัด ให้แน่นๆเป็นการปรุงรสให้กับตัวซอสนะคะให้หอมเราเรียกว่า bouquet garni คำว่า bouquet ก็คือช่อนะคะ garni มาจากคำว่า garnish garni เป็นภาษาฝรั่งเศสภาษาอังกฤษว่า garnish ก็คือไว้สำหรับ garnish ซุปก็คือตกแต่งกลิ่นให้ซุปนั่นเอง เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราจะทำอะไรกับช่อเครื่องเทศนี้ดีนะคะ เริ่มต้นที่น้ำมันมะกอกค่ะ ไฟแรงปานกลาง ปานกลางค่อนข้างแรง4ช้อนโต๊ะค่ะเป็นความชอบดิฉันชอบดิฉันใส่6ช้อนโต๊ะบางคนไม่ชอบใส่2ช้อนโต๊ะเพราะว่ากลิ่นค่ะมันมีกลิ่นฉะนั้นบอกแล้วค่ะปรับตามที่คุณชอบทำอย่างที่คุณชอบไม่มีอะไรตายตัวไม่มีถูกไม่มีผิด ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราชอบ ไม่ว่าสูตรอาหารใดๆในโลกนี้นะคะ จะหนังสืออาหารเล่มราคากี่พัน ซื้อมาอ่านทำตามที่เราชอบ แต่ที่เราแสดงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสูตร มันเป็นเรื่องของจังหวะการใส่วัตถุดิบแต่ละตัว ลงไปเมื่อไหร่ใส่อะไร ใส่หอมใหญ่ลองใส่ดูนะคะมีเสียงซิงกิ้งไหมคะนี่ค่ะเราเรียกว่าเสียงร้องเพลงค่ะ อันนี้คือเรียกว่าเสียงร้องเพลงของเชฟค่ะไฟปานกลางค่อนข้างแรงเพราะเป็นน้ำมันไม่ใช่แรงสุดนะคะปานกลางค่อนข้างไปทางแรงเห็นไหมคะ ควันเห็นควันไหมคะ เพราะอะไรถึงต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่าหอมใหญ่เนี่ยถ้าใส่ลงไปตอนที่น้ำมันไม่ร้อนเนี่ยมันจะปล่อยน้ำมันออกมาเลยกลายคุณต้มหอมใหญ่แทนจะผัดหอมใหญ่ผัดหอมใหญ่ก็คือลงไปปั๊บหอมใหญ่ต้องสัมผัสกับความร้อนของน้ำมันแล้วผิวหอมใหญ่จะกระทบกับน้ำมันเกิดเป็นคาราเมลเกิดความหวานเราต้องการให้ความหวานของหอมใหญ่สุกพร้อมๆกับตัวหอมใหญ่ค่ะไม่ใช่ลงไปต้มอยู่ในน้ำมันนะคะตรงนี้สำคัญมากเราก็ผัดจนทำไมคะหอมสุกหอมใหญ่สุกมีลักษณะยังไงคะหอมใหญ่สุกก็คือใส หอมสุกแล้วจะมีรสชาติหวาน เอาละค่ะสุกใส นะคะ แต่เนื่องจากมันเป็นซอส ซอสจะต้องการให้มีสีเข้มข้น มี flavor มีกลิ่นเนี่ยมากกว่าในซุปเราจึงต้องผัดอีกหน่อยหนึ่งให้หอมใหญ่ออกสีน้ำตาลอ่อนเพื่อให้ คาราเมลนะคะเราเรียกว่าทฤษฎีไมยาด ทฤษฎีไมยาดคือทฤษฎีของการที่น้ำตาลในผลไม้ในผักเนี่ยออกมา เป็นคาราเมล ในหม้อผัดของเรา นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะใส่กระเทียมบุบค่ะ เป็นกลีบๆสัก7 ไปกลีบก็อีกละค่ะกลับไปเรื่องชอบไม่ชอบดิฉันน่ะชอบค่ะกระเทียมก็ต้องการใส่สัก7 ไปกลีบเลยค่ะ หอมค่ะกระเทียมนี่หอมอาหารอิตาเลียนอย่าคิดว่ามีกระเทียมนะคะกระเทียมเยอะมาก กระเทียมนี่บุบค่ะทั้งกลีบปอกและบุบสังเกตว่าไม่ใช่กระเทียมไทยนะคะถ้าเป็นกระเทียมไทยเนี่ยเราอาจจะใช้แค่ 4-5 กลีบเล็กๆก็ได้เพราะว่ากลิ่นหอมให้สีสันที่เราต้องการคือน้ำตาลอ่อนนะคะเราก็ใส่ tomato paste ลงไปก่อนจะใส่มะเขือเทศสดเพราะเราต้องการจะเพิ่มสีสันให้กับตัวซอสของเราแล้วก็ต้องการให้ tomato paste เนี่ยเป็นตัวทำคาราเมลให้เราเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมคะนี่คืออะไรไลโคปีนดีๆนี่เองนะคะนี่คือธาตุเหล็กและไลโคปีนกระป๋องนี้ประมาณ170กรัมค่ะใส่หมดค่ะ อย่าลืมนะคะเวลาหาซื้อนะคะเลือกยี่ห้อที่ชิมแล้วไม่หวานค่ะเพราะถ้าหวานเราจะแก้ยากมากเลยยังใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงค่ะเราทำอย่างนี้เพราะอะไรคะเพราะต้องการให้ตัวน้ำตาลในเนี้ยมันจะเกิดเป็นคาราเมลขึ้นมาซอสของเราเนี่ยมีกลิ่นมีรสชาติเข้มข้นแล้วก็หอมความหอมนะคะเป็นเรื่องสำคัญมาก ของการทำอาหารนี่ค่ะสีของซอสมะเขือเทศละเอียดที่เราต้องการค่ะนะคะแดงเข้มนะคะเราก็จะใส่แป้งนิดหน่อยค่ะเพื่อจะให้ซอสของเราเนี่ยมีเนื้อซอสโดยที่ไม่ต้องมีครีมแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แต่ขอให้ใส่ตอนนี้ไม่ใช่ไปใส่ที่หลังค่ะถ้าเกิดทำแล้วเกิดซอสเราไม่ข้น ซอสเราเกิดใสเกินไปตอนนั้นก็ใส่มันฝรั่งได้ค่ะใส่ข้าวสวยก็ได้ค่ะลงไปแล้วมันจะข้นเองแต่ไม่ใช่ใส่แป้งดิบๆนี้ลงไปเพราะกลิ่นแป้งมันจะติดไป จนทั้งถึงผู้รับประทานเมื่อกี้เราใส่น้ำมันมะกอกถ้าเราการใส่แป้งจำนวนแป้งเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำมันที่เราใช้ค่ะถ้าเราใส่น้ำมันมะกอกไปถึง4ช้อนเนี่ยเราก็ควรจะใส่ ช้อนโต๊ะครึ่งเพื่อจะให้ไปจับกับน้ำมันเอาไว้ไม่ให้น้ำมันเนี่ยลอยขึ้นมา เวลาเราใส่น้ำซุปไปแล้วนะคะก็คือแป้งจะไปช่วยจับน้ำมันไขมันตอนนี้ก็อย่าง ที่เราได้เคยบอกนะคะต้องใจเย็นๆนะคะ คนให้แป้งเนี่ยค่ะสุกค่ะ จะได้ไม่มีกลิ่นแป้งในซอสแล้วก็ขูดก้นหม้อนะคะอย่าให้มีอะไรติดเพราะงั้นจะได้กลิ่นไหม้แทนกลิ่นคาราเมลค่ะเรียบร้อยค่ะเราใส่เนื้อมะเขือเทศลงไป พยายามขูดก้นหม้อให้มาคลุกเคล้ากับเนื้อมะเขือเทศให้ทั่วค่ะพอทั่วแล้วเราก็เร่งไฟได้นะคะเราก็จะเติมน้ำสต๊อก2ถ้วยตวงค่ะถ้าทานเจก็ใส่น้ำสต๊อกเห็ดน้ำสต๊อกผักน้ำสต๊อกผักนี่เราก็ต้มจากหอมใหญ่ต้นกระเทียมแครอทเห็ด ต้มไปสักครึ่งชั่วโมงก็ได้น้ำต้มผักมาใช้แล้วค่ะแต่ถ้าในอาหารฝรั่งเนี่ยเราจะไม่ใส่หัวไชเท้านะคะไม่เหมือนอาหารจีนอาหารจีนในน้ำต้มผักเราจะใส่หัวไชเท้ากันทุกสูตรเลยนะคะแต่ว่าอาหารฝรั่งไม่ใช้กลิ่นมันแรงเพราะว่าหลักในการทำอาหาร มันก็มีอยู่หลักว่าใครๆก็เป็นพระเอกอยู่ในนี้นะคะเราจะไม่ให้มีพระเอกตัวเดียวอย่างนี้เนี่ยเราก็จะมีกลิ่นหอมใหญ่มีกลิ่นมะเขือเทศแล้วส่วนเราจะให้อะไรเป็นออกหน้าหรือเราชอบอะไรเราก็ไปโรยหน้าท็อปปิ้งเอา นี่คือหลักการทำคือทำพื้นฐานมาซะก่อนแล้วไปท็อปปิ้งเอาทีหลัง นะคะทำให้ง่ายแล้วก็บนโต๊ะอาจจะชอบไม่เหมือนกันฉะนั้นเครื่องท็อปปิ้งเราก็วางไว้วางไว้วางไว้ใครชอบอะไรก็ โรยอันนั้น ไม่ต้องไปทำในหม้อค่ะนะคะเราก็ได้ขนาดนี้แล้วนะคะเราจะชิมรสเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ได้ค่ะพอเราคนแล้วลองชิมรสดู ชิมได้เรื่อยๆค่ะชิมรสเนี่ย แต่อย่างที่บอกถ้าเราจะใส่เกลือเหตุผลของการใส่เกลือคือใส่ลงไปเพื่อชูรสของมะเขือเทศชูรสของเนื้อซอส ไม่ใช่ใส่ให้เค็มนะคะการใส่ให้เค็มเราใส่บนโต๊ะอาหารค่ะใส่น้ำสต๊อกเรียบร้อยนะคะพอคนจนเข้ากันดีแล้วช่อเครื่องเทศเราค่ะใส่ลงไป ดิ้งดิ้ง ค่ะแล้วเราก็จะมีสายนี่เอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้พันค่ะ พันกับด้ามหม้อเราเพื่ออะไรคะมันจะได้ไม่หนีไปไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาง่ายเคี่ยวไปอย่างนี้ประมาณ 30-45 นาทีค่ะแล้วก็เอาช่อเครื่องเทศออกเสิร์ฟได้เลยถ้าชอบเนียน ก็ปั่น นิดหน่อยหยาบๆใช้ hand mixer นะคะหรือจะเทใส่โถก็ได้จะปั่นหยาบมากน้อยตามต้องการบางคนชอบกินซอสมะเขือเทศละเอียดละเอียดเลยค่ะเช่นเราจะไปทำลาซานญ่าต่อนะคะหรือเราจะไปห่อกับมะเขือม่วงทำกระแตงถ้าอย่างนั้นนะก็ต้องทำให้ละเอียดแต่ถ้าหากว่าเราจะทานกับเส้นพาสต้าเนี่ยดิฉันว่าให้มันมีช่างๆมีชิ้นๆเหลืองเนี่ยมันน่ารับประทานกว่าเราชิมตอนนี้ได้ก่อนที่เราจะปั่นแล้วเราปั่นแล้วยังชิมได้อีกถ้าเราชอบซอสเนื้อหยาบๆตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีค่ะที่จะตักราดเส้นพาสต้าได้เลย กลิ่นดีค่ะ มีความหอมได้ความหอมของ หอมใหญ่ ความหอม วิธีการไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยอย่างที่เห็นนะคะจนตรงนี้เราเห็นแล้วว่าวิธีการไม่ได้ซับซ้อนเลยเราจึงควรทำให้มากไว้หน่อยให้เหลือกินไว้นิดนึงแล้วเก็บการเก็บเราก็จะแบ่งเก็บ เป็นถ้วยๆก็คือว่าไม่ใช่เก็บที่เป็นกล่องใหญ่ๆนะคะเพราะว่าเวลาเราออกมาจากตู้แช่แข็งเนี่ยมันจะต้องเสียไฟในการที่ อุ่นซอสกล่องใหญ่นะคะแล้วเสร็จแล้วถ้ามีเหลืออีกตอนนี้ไม่ควรเอาไปเก็บอีกแล้วนะคะ การเก็บ ซอสเข้าช่อง freezer เนี่ยนะคะนอกจากแบ่งในขนาดที่จะรับประทาน2คนหรือ3คนแบ่งให้ดีเอากล่องมาให้ขนาดพอกับ2คนหรือคนเดียวนะคะแบ่ง แล้วก่อนจะเข้า freezer เนี่ยต้องให้มันเย็นตัวลง ซอสต้องเย็นนะคะเย็นตัวลงข้างนอกแล้วก็ไปเย็นในตู้เย็น เย็นลงข้างนอกสักแป๊บหนึ่งแล้วไปเย็นในตู้เย็นธรรมดาให้อุณหภูมิมันลดลงมาสัก5หรือ5องศาแล้วจึงไปเข้า freezer อย่านำไปเข้า freezer ทั้งที่ยังร้อนอยู่เพราะมันจะเกิดเกล็ดน้ำแข็งเป็นช่องว่างระหว่างตัว เวลา มันคลายร้อนลงมาแล้วจะ condense เป็นความเย็นเนี่ยมันจะเกิดเกล็ดน้ำแข็งทำให้เนื้อ ซอสของเราเนี่ยเวลาคืนตัวกลับมาเนี่ยไม่เหมือนเดิม วันนี้ก็ทำเสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะคะ Tomato Sauce ของเรานะคะ โปรดติดตามรายการเรื่องเล่าเข้าครัวได้ในทุกช่องทาง Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะดูและติดตามตอนต่อไป อย่าลืมนะคะ เรายังมีเมล็ดมะเขือเทศที่ต้องทำกันอีก